ในระหว่างวันอาทิตย์ที่ 9 ถึงวันพุธที่ 12 มีนาคม 2568 เทศบาลเมืองป่าตองร่วมกับชุมชนบ้านมอน จัดพิธีสมโภชราชปาทานุสรณ์ครั้งที่ 66 ประจำปี 2568 ขึ้น ณ อนุสรณ์สถานราชปาทานุสรณ์ชุมชนบ้านมอน เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรตำบลป่าตองเป็นการส่วนพระองค์ เมื่อวันพุธที่ 11 มีนาคม 2502 ซึ่งตลอดการจัดงาน ทางคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองป่าตอง พนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง และคณะกรรมการชุมชนทั้ง 7 ชุมชน รวมถึงประชาชนในพื้นที่ตำบลป่าตองร่วมพิธี โดยในคืนวันอังคารที่ 11 มีนาคม 2568 นายเฉลิมศักดิ์มณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง ได้กล่าวถวายความอาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และได้ยืนไว้อาลัยเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นระยะเวลา 89 วินาที จากนั้นได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และร่วมรับชมการแสดงของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตอง และในเช้าของวันพุธที่ 12 มีนาคม 2568 คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองป่าตอง และประชาชนในพื้นที่ ได้ร่วมพิธีทำบุญราชปาทานุสรณ์ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน 7 รูป ก่อนทำพิธีลอยแพสะเดาะเคราะห์ ณ ชายหาดป่าตอง